พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ จากพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่แปดข้อห้าสิบหกกล่าวว่า สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ทรงพระราชทานการหยุดพักแก่อิสราเอล ประชากรของพระองค์ ตามซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้ทุกประการ พระสัญญาอันดีทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงสัญญาทางโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์นั้น ไม่ล้มเหลวสักคำเดียว ในพระคัมภีร์ข้อนี้ กษัตริย์ซาโลมอนได้อธิษฐานอวยพรแก่ประชาชนอิสราเอลว่าคำสัญญาของพระเจ้านั้นไม่เคยล้มเหลว สิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทำ พระองค์ก็จะทรงทำ คำที่บอกว่าไม่มีคำใดคำหนึ่งล้มเหลว นี่คือความมั่นใจให้คุณวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าทุกข้อทุกตอนนั้นที่พระเจ้าสัญญาไว้นั้นล้วนเป็นจริง เพราะว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ คุณอาจจะเคยประสบกับช่วงเวลาที่ท้อแท้ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยคำตอบ แต่จงระลึกว่าพระเจ้านั้นจะทรงตามคำสัญญาที่พระองค์ทรงมีไว้ให้กับคุณเสมอ วันนี้ให้ใช้เวลาสักครู่ที่จะทบทวนในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อในชีวิตของคุณ พระองค์จะรักษาพระสัญญาที่ทรงทำไว้กับคุณ เหมือนดังในพระคัมภีร์อีกหลายตอน เช่น เฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อเก้ากล่าวว่า จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเป็นพระเจ้าโดยแท้จริง ทรงเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อ ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักและปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน และในโยชูวาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สี่สิบห้า ก็กล่าวว่า ไม่มีพระสัญญาใดที่พระยาเวห์ทรงกระทำไว้กับวงวานอิสราเอล แม้แต่ประการเดียวที่ไม่สำเร็จ พระสัญญาทุกข้อได้เป็นความจริง เช้าวันนี้ผมเห็นรุ้งกินน้ำอยู่บนท้องฟ้า ก็ได้รับการเตือนใจและหนุนใจว่าทุกครั้งที่พระเจ้าทรงให้รุ้งกินน้ำนั้นปรากฏบนเมฆ รุ้งก็จะเตือนใจให้ระลึกถึงพระสัญญานิรันดร์ที่พระเจ้าทรงให้ไว้ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นรุ้งให้เราจำไว้ว่าพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าอวยพรครับ